FC อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตร2นะครับ วันนี้มาดูสวนคำตะกร้าเหมือนเดิมนะฮะ มาได้ดูพ่นน้ำหมักนะฮะ ถ้วยที่เห็น 2.5 ลิตรนะฮะ เป็นยาง 251 นะฮะ 1251 มาดูการพ่นนะฮะ โอ้ สุดยอดนะ ไม่มีหรอกหน้าเน่าเป็นยังไงพ่นน้ำหมักอาจารย์ต้นไป หน้าเน่าเป็นยังไงไม่รู้เพราะมันไม่มีนะครับ หอม หอมจริงๆนะไม่ได้เหม็นนะไม่ได้พูดตรงข้ามนะหอมเนาะ กลิ่นหอม
หอมครับ
หอมจุลินทรีย์ พ่นแบบ 100% แล้วเกิน นะครับเนี่ย พ่น 100% เลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆด้วยนะฮะ บรรยากาศรอบๆก็จะ ปกคลุมด้วยใบนะฮะเพราะใบ251นะเขาจะคุมเยอะ ใบหนา สังเกตได้เลยครับ สวนนี้ สุดยอดนะฮะ